ครับสวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม อ่าอาบน้ำให้มงคลนะครับโอ้แต่ว่าวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูพลายงามกันหน่อยนะครับ อ่ารู้สึกว่า พลายงามจะจำควานได้หรือเปล่าเขาได้ควานใหม่นะครับผม เขาได้ควานใหม่นะครับพลายงามพลายงาม หรือพลายงอนพลายงาม <laughs> เขาได้ควานใหม่ไม่รู้จำได้หรือเปล่าเนาะไปดูหน่อยสิ พลายงาม อ่า โอ้ได้ควานใหม่ยังไงแล้วครับ เด็กบ้านไหนมาเลี้ยงช้างครับนี่ เออพลายงามได้ควานใหม่บ่
ครับ
เออ ตัดผมใหม่เปลี่ยนหลังคา
เอา
ดูดีกว่าเดิมหน่อยเนาะ
ครับ
อ่ะ เออ ส่งอะไรครับนี่
ลองช่างต่ำครับ
ลองทรงต่ำครับ
บอกบอกช่างว่าเอาออกให้สั้นกว่าเดิม แล้วก็เอาออกให้เลย
ไหนมาใกล้ๆหน่อยสิครับดูข้างๆหน่อยสิเปิดหูเปิดอะไรวะ เอออย่างนี้ค่อยน่าดูหน่อยสะอาดสะอาดหน่อยโอ้ เหมือนเต่าสมชายเลย
ครับทุกอย่าง กิน
เหมือนตะบอยสเกลเลย เออ ชอบไหมทรงนี้นี่
ก็ชอบนะครับ
เอออย่างนี้แหละตัดอย่างนี้แหละมันวัยรุ่นเด็กวัยรุ่นสะอาดสะอ้านตัดอย่างนี้แหละ ตัดทรงผมตัดผมสั้น พลายงามจำควานได้หรือเปล่าพลายงาม จำได้ไหมวันนี้ไม่ขี่เลยครับวันนี้
วันนี้ใช้งานขี่ตอนเย็นครับตอนนี้จะเอายักษ์น้อยออกก่อนครับ
อ๋ออยากน้อยออกเนาะ เออพลายงาม นะยืนคู่กับพลายงามหล่อๆสิครับ ตัดผมใหม่นี่ เป็นยังไงบ้างเออชูงวงหน่อยเร็ว
เอาบน
คู่หูของเขา
บนสูง บน บนดี บนสูงบนสูง
อ่าเออ รอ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 
เอา
อ่ะ รอจังเลยครับเออพลายงามบอกกันนะครับผม อืมเปลี่ยนหลังคาใหม่ เขากี่บาทครับนี่
หกสิบครับ
หกสิบบาท
ครับคนโต
เออ นี่ตัดผมใหม่ <laughs>
ค่อยไทยเห็นรูปคนเลยบอก
ถ่ายเห็นรูปคนน่ะเนาะ ทุกซอกทุกมุมมาเนาะคนรอ เออ ดีครับตัดอย่างนี้ดู ดูสะอาดสะอ้านดีนะครับแม่ๆเนาะอ่าดู มันดูสบายตา อ่า พลายงามก็ ช้างสมบูรณ์นะครับก็มีซิบๆเรื่อยๆครับผม จะไปเอายักษ์น้อยออกบ่
ครับ
อ่าไปเอาออกมาเลยครับผมโชว์ตัวหน่อย อ่า อ่าพี่มงคลนะครับอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำ ขัดตัวรอรอ มงคล สะอาดสะอ้านเลยครับมงคลวันนี้ อาบน้ำรอเลย พลายงามเดินตอนเย็นนะครับ อ่าเดินตอนเย็น อ่ากินเลยกินเลยกินกล้วยเลย กินไปเลยครับอ่า กินให้หมดเลยมันรกอ่า กินกล้วยให้หมดเลย วันนี้เราจะไป เที่ยวป่ากันนะครับตอนนี้ อ่าก็จะมี นักท่องเที่ยวเริ่มที่จะมา เที่ยวนะครับผม มาเที่ยวมาดูช้างนะครับ ก็มี เอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี เขาติดต่อมานะครับเขาอยากจะนั่งช้างนะครับผม นั่งช้างที่บ้านนิชาดานะครับ เดินเที่ยว แล้วก็เดิน ไปเที่ยวที่ลำน้ำชีนะครับผม สร้างบรรยากาศนะครับช่วงนี้เขาติดต่อมานะครับ วันนี้เราจะพาสิริมงคลไป ไปดูเส้นทางนะครับผม ดูเส้นทาง พานักท่องเที่ยวนะครับขี่ช้างครับผม ชมธรรมชาตินะครับ รีวิวรีวิวนะครับผม รีวิวสถานที่หน่อยเนาะปาล์ม
ตัวรองตัวรอง
ทดลองนะครับ โดยที่จะพาสิริมงคลนะครับผม พาดูเส้นทางก่อนนะครับ ตอนนี้ ช่วงนี้ก็ เราก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับผม มากันได้เลยครับ
ล็อกอะไร
อืม
ทำยังไงพี่ตอนเอาซิกเกิลพี่คืนดิ
ช้างรอครับ หุ่นดี นี่ คู่หูดูโอครับอ่า พร้อมออกงานคู่กันครับผม พร้อมออกกันคู่กัน ติดต่อช้างแห่ งานได้ครับผม พิธีมงคลต่างๆนะครับ ติดต่อได้เลยครับคู่หูดูโอ แห่ แห่งานนะครับ อ่า นู่นยักษ์น้อยมาแล้วครับผม ยักษ์น้อยมาแล้ว ยักษ์น้อยก็หล่อไม่เบานะครับอ้อนอ้อนเก่งด้วยนะครับช่วงนี้ยักษ์น้อย อ้อนเก่งด้วยนะฮะ จะไปอาบน้ำครับยักษ์น้อยนี่ อ่าอาบน้ำกับพี่จิเขา อ่าลูกชายคนเล็กยักษ์น้อย หล่อมากเลย smart man อืม
มามามา
อากาศร้อนๆนี้อาบน้ำเย็นดีครับผม
เนี่ย
อ่า นี่อ่อนไม่เบานะครับนี่
นี่
อ่าส่วนโซนนี้ก็สุพรรษา อ่าต้นอ้อก็ เดินช่วงเย็นนะครับน้องบีมพาเดิน ทุกวันนะครับผม ก็ได้เดินทุกเชือกนะครับช่วงนี้ พ่อใหญ่ก็สบายดีครับ อ่า อ่าจะไป อาบน้ำแล้วนะครับแม่ๆตอนนี้เนาะ
ครับ
อ่าควานก็ ดูแลช้างไปครับ ตัดผมใหม่
มามา
อ่าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ควานด้วยนะครับกับช้างครับผม ตัดผมใหม่แล้ว
เอ๊ะเข้ามาจริง
เอาออก <laughs> กินนมอยากกินนมเล็กตะซอย อ่ะ
โอ้ยมา
ดื้อดื้อดื้อมึนมากเลยนี่ อ่ะ
มา
เดี๋ยวโดนตะขอเกี่ยวซับนี่มานี่
โอ้
<laughs> อ่ามามามา
ไอ้พิษมาไหม
ครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฮะกด Subscribe ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผม อ้าวขอสวัสดีครับอ่า
ครับ เอาดิ
Yes sir โอเค